จะปฏิบัติตัวปฏิบัติใจยังไงให้พ้นทุกข์เหรอ อืม อืมอย่าใช้ความอยาก ให้ปฏิบัติแบบให้ออกไปนะ เปิดจิตให้กว้าง แผ่บารมีแผ่บุญกุศลเนี่ยให้สู่สรรพสิ่งไป นะเป็นพื้นฐานเลย อย่าไปใช้ความอยากที่จะพ้นทุกข์ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับอยากไม่อยากเนี่ยพร้อมกันไปกับสรรพสิ่งสรรพธาตุ นอกใน สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับอยากไม่อยากเนี่ยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดเนี่ยเป็นพื้นฐานตลอดเออ เปิดจิตสู่การให้ไป แบบไม่เกี่ยวกับอยากไม่อยากไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้น ไม่เกี่ยวกับสุขหรือทุกข์ ถ้าไปใช้ความอยากกับการพ้นทุกข์เดี๋ยวมันจะพาไปทุกข์ เพราะความอยากเนี่ยเออตัณหา เป็นเหตุแห่งทุกข์ซะเอง หรือเรียกว่าสมุทัย ดังนั้นเนี่ย ก็ปฏิบัติยังไงก็อุปโลกสิกายจิตเนี่ยอุปโลกแบบให้ออกไป อย่าเอาใส่ตัวเอง อย่าเอาใส่ตัวอุปโลกแบบให้ออกไป จะบุญกุศลวาสนาบารมีอนุภาพแห่งนิโรธนิพพานเนี่ยให้ออกไป ให้สู่สรรพสิ่งไป มันจะหลุดพ้นกันในตัวมันเอง แบบไม่ต้องมีผู้คอยติดคอยหลุด แบบไม่ต้องมี ผู้คอยพ้นผู้คอยไม่พ้น ไม่ใช่การต้องมานั่งคอยปฏิบัติทำตัวทำใจชนิดไหนๆไอ้นั้นมันแบบเอาใส่ตัวเอง ไม่ต้องไปคอยเจริญสติสมาธิปัญญากันแบบไหน นะที่มันแบบเอาใส่ตัวเองอ่ะมันไม่หลุดพ้นหรอก เพราะมันเริ่มจากการเอามันเอาใส่ตัว มันก็ออกเกิดเป็นตัวเป็นตนคาอยู่อย่างนั้น ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมปฏิบัติยังไงทำไมมันทุกข์เหลือเกินทำไมมันไม่พ้นทุกข์สักที เพราะว่าเป็นการปฏิบัติแบบเอาใส่ตัวเอง เปิดจิตออกไปแบบให้ออกไป ทุกอย่างเนี่ยจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง สู่สรรพสิ่งไปดับล้างว่างล้างเนี่ยนอกในพร้อมกันไป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยทุกอย่างพร้อมกัน มันจะได้เป็นเนื้อหานิโรธนิพพานดับล้างว่างล้างสังสารวัฏนะ แบบไม่มี นะ ตัวเองอ่ะ เป็นสิ่งแปลกปลอมในสรรพสิ่ง เป็นเนื้อหาเดียวกันไปทั้งสังสารวัฏ แบบไม่เกี่ยวกับมีตัวไม่มีตัว ไม่ต้องไปหาทำเอานะศีลสมาธิปัญญาอย่าไปหาทำแบบเอาอย่าไปเอาแบบเอาใส่ตัว ยิ่งเอามันก็ยิ่งอึดอัดกันในตัวมันเอง ในการเอาเหล่านั้นไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรม ให้คลายออกให้เปิดจิตให้กว้างแบบให้ออกไปแผ่อานุภาพแผ่บุญแผ่บารมี แผ่วาสนาออกไปให้เนื้อหาแห่งนิโรธนิพพานเนี่ยสู่สังสารวัฏไป แบบไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองอ่ะพร้อมกัน แบบไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองเนี่ยพร้อมกันไป ไม่มีหน้าที่จะต้องไปเอาอะไรกับสังสารวัฏไม่ต้องมีหน้าที่จะต้องเอาสภาวะลักษณะอะไร มาใส่ตัวเอง จะฟุ้งซ่านหรือสงบมันก็แล้วแล้วไปตลอดเออให้เลิกอะไรกับจิตอะไรกับสภาวะลักษณะ มันก็จะไม่เกี่ยวไปเองสงบไม่สงบฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่านมันจะไม่เกี่ยวไปเอง แต่มันเริ่มจากการไปคอยหาอะไรทำเอาเมื่อไหร่แล้วก็นะ มันก็กลายเป็นการเจริญสมุทัยขึ้นมาทันที สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอามันไม่ใช่การหาอะไรเพื่อจะทำเอา จะได้เลิกสักทีไอ้ระบบทรมานกายทรมานจิตบีบคั้นกันในตัวมันเองอ่ะ เพื่อหวังว่ามันจะหลุดจากอะไรสักอย่าง ทำไมไม่เลิกเอาล่ะ เลิกเอาในการหลุดพ้นอ่ะ เพราะไอ้ตัวเอานี่แหละมันพาบีบคั้นซะเอง บีบคั้นกันในกายบีบคั้นกันในจิต มันกลายเป็นการบำเพ็ญทุกกิริยาไปนะ ไม่ใช่เนื้อหานิพพานตรงๆไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้ตรงๆ ใกล้เกลืออย่างกินด่างนะ อยู่ในเมืองอยู่ในพื้นที่นะ พื้นที่แห่งพุทธภูมิเนี่ยก็ต้องฟังเนื้อหาที่มันจบกันตรงๆสรุปกันตรงๆอย่ามัวแต่ไปปฏิบัติใช้กรรม สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันไม่เนื่องด้วยการปฏิบัติกายปฏิบัติจิตกันแบบนี้แบบนั้นนะมันไม่เนื่องด้วยรูปแบบ มันไม่ได้เนื่องด้วยพฤติกรรม พฤติกรรมเนี่ยเป็นสิ่งอุปโลกนะ สมมุติขึ้นมา จะกรรมกลางๆนะ กรรมหยาบกรรมละเอียดสิ่งสมมุติทั้งหมดอุปโลกขึ้นมา แต่อุปโลกขึ้นมาก็เป็นแบบชนิดให้ออกไปนะมันจะได้ไปคลายช่วยหลุดช่วยทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน ไม่ใช่ ดัดจริตสร้างพฤติกรรมให้สวยหรูดูดี ไม่ใช่ปั้นรูปปั้นแต่งสร้างรูปสร้างนามให้มันสวยหรูดูดี น่าเคารพน่าศรัทธาไอ้นั่นมันหลอกกัน ไม่ได้สร้างค่านิยมนะ ในการทำตัวทำจิตให้ดูดี เป็นรูปแบบขึ้นมาสวยหรูดูดีมันของปลอมมันเป็นแค่เปลือก เนื้อหาจริงๆเนี่ยมันคือการอุปโลก แบบให้ออกไปอุปโลกแบบคลายช่วยหลุดช่วยไป ไม่ใช่อุปโลกนะ สร้างภาพ สวยหรูดูดีสร้างภาพ มันหลอกตัวเองแล้วมันหลอกนะ คนอื่นไปด้วย จะให้เป็นเนื้อหาเดียวองค์พุทธะก็ต้องสะท้อนเนื้อหานิโรธนิพพานสรุปให้ตรงๆ ไม่ใช่ไปนำพาเขาปฏิบัติเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นขึ้นมา แล้วก็ไม่ใช่มัวแต่สำรวมวาจาสำรวมกายสำรวมจิตนะขังทุกข์อยู่อย่างนั้น กายจิตเนี่ยมันไม่ได้มีไว้ให้เฝ้าไม่ได้มีไว้ให้หวงห่วง มีไว้อุปโลกไปคลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏ มันไม่ใช่การห่วงที่จะทำกายทำจิตให้มันบริสุทธิ์หมดจดขึ้นมามันไม่ใช่นะ จิตอนิจจังกายมันก็อนิจจัง มันไม่ใช่การ ทำ อนิจจังให้มันเป็นอะไรขึ้นมาอนิจจังก็อนิจจังเหมือนเดิม แต่ต้องใช้เนื้อหาสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับอนิจจังทุกขังอนัตตาสะท้อนให้ฟัง จะได้เป็นสลายตัวห่วงซ้อนอนิจจัง สลายอุปทานที่มันซ้อนอนิจจัง ข้อเสียของสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่แหละมันนิสัยเสียตรงที่มันมัวแต่หาเครื่องอยู่หาเครื่องยึดหาเครื่องเกาะนี่แหละ อืม เป็นหอยเรื่อยไปเป็นหอยเกาะหลักเรื่อยไปนะ มันต้องล้างความเป็นหอยให้เป็นดิ ก็ใช้เนื้อหาสิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองเนี่ยสะท้อนให้ฟัง ต่อให้เป็นหอยไม่ยาวนานมันก็ล้างความเป็นหอยให้เอง ทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง อย่ามัวเป็นหอยเกาะหลักนะหาหลักจับหาหลักเกาะหาหลักยึด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด พยายามจะไม่ยึดก็ไม่ได้อีกมันไปกลายเป็นยึดในความพยายามจะไม่ยึด ก็ต้องสะท้อนให้ฟังตรงๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด พยายามไปละก็ไม่ได้อีกมันจะไปยึดในความพยายามที่จะละ ทุกอย่างก็ต้องละตัวละเอง พอมันเริ่มจากการหาที่พึ่งหาที่เกาะหาหลักจับเมื่อไหร่แล้วก็นะ มันเลยมีรูปแบบขึ้นมา มันเลยมีขั้นมีตอนขึ้นมา จากเดิมที่มันไม่มีความหมายในความเป็นอะไรมันก็กลายเป็นความหมายความเห็นความหมายขึ้นมา จากเดิมที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองมันกลายเป็นหลักขึ้นมาได้ยังไง มันกลายเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทุกอย่างก็ต้องจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง อย่ามัวแต่หาที่พึ่งอย่ามัวแต่หาหลักจับหาหลักเกาะอย่ามัวแต่หาอย่ามัวแต่เฝ้า รออะไร ทุกอย่างล้างตัวล้างเอง จะต้องจะได้ไม่ต้องมีอะไรคอยเฝ้าอะไรจะได้ไม่ต้องมีอะไรคอยรออะไร ไอ้คตินิยมต้องอย่างนี้ซะก่อนต้องอย่างนั้นซะก่อนน่ะมันเอาอะไรมาก่อนมาหลังอะ จากเดิมที่มันไม่มีความหมายในความเป็นอะไรเลย ก่อนหลังมาจากไหน อะไรก่อนอะไรหลัง สมมุติขึ้นมาเองอ่ะ มันเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นเลย แล้วก็เอาสิ่งที่มันสมมุติขึ้นมาเนี่ยไปหลงกันเอง ต้องมีก่อนมีหลัง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้เนี่ย มันไม่ต้องรู้ซะก่อน มันไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ตั้งแต่เริ่มเดิมทีเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ พอไปสร้างคตินิยมมันต้องรู้ซะก่อนต้องเห็นซะก่อนต้องเข้าใจซะก่อนมันจับเลยมันจับตัวรู้เลย มันจับตัวเห็นเลยมันยึดกันในรู้เลยมันยึดกันในเห็นเลย ต้องเข้าใจซะก่อนมันยึดกันในความเข้าใจเลย สิ่งมันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดสิ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเข้าใจไม่เข้าใจ จะได้เลิกหลงวนเวียนอยู่กับความคิดอยู่กับทิฏฐิ ก็เพราะว่ามันถือคติเหล่านี้เออค่านิยมคตินิยม แบบต้องหาที่ยึดต้องหาที่จับต้องหาหลักเกาะซะก่อน ไม่อายบ้างเหรอก้อนหินต้นไม้ใบหญ้า ฮะ ก้อนหินหนึ่งก้อนเนี่ยมันต้องอะไรในการหาหลักจับหาหลักเกาะไหม ต่อให้มันรวมเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเออมันก็ไม่มีความหมายในความเป็นอะไรมันก็ได้ไม่ได้ให้ค่าให้ความหมายว่ามันเป็นอะไร พวกนะคตินิยมต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องปฏิบัติกันแบบนี้แบบนั้น ไม่อายเก้าอี้บ้างเหรอไม่ไม่อายโต๊ะบ้างเหรอไม่อายจานชามบ้างเหรอ ฮะ กายจิตเนี่ยแค่สิ่งอุปโลกสมมุติชั่วคราวสมมุติแล้วแล้วไป ไม่ต้องมาหลงปรุงแต่งกายปรุงแต่งจิตให้มันดีกันแบบนี้แบบนั้น สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับดีไม่ดีสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบ ไม่ต้องหลงปรุงแต่งปฏิบัติกายปฏิบัติจิตให้มันดีกันอย่างนั้นให้มันชอบกันแบบนี้ ปรุงแต่งกันไปเองอ่ะ ไปสร้างรูปแบบขึ้นมา อย่างนี้ดีอย่างนี้ชอบ ให้สรรพสัตว์เอาไปยึดเอาไปติดกัน อย่างนั้นน่ะมันไม่ดี อย่างนั้นน่ะมันไม่ชอบ พาสรรพสัตว์จบสิ พาสรรพสัตว์ยุติสมุทัย ไม่ใช่มัวแต่ไปปฏิบัติปรุงแต่งกายปรุงแต่งจิตให้มันดีอย่างนั้นให้มันชอบกันแบบนี้ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหมดไม่หมด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับดีไม่ดีชอบหรือไม่ชอบ มันจะได้เลิกหลงดี เลิกติดดี มัวแต่ปรุงแต่งกายปรุงแต่งจิตสำรวมกายสำรวมจิตมันก็ขังทุกข์อยู่อย่างนั้น สร้างรูปแบบขึ้นมาเอามาขังตัวเอง แต่เป็นที่ชอบ ของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้มาเกาะให้มายึดให้มาถือกันได้ เออ เจ๊งทั้งคู่ทั้งหอยทั้งหลักน่ะฮะ คือทุกทุกอย่างมันแล้วแล้วไปในตัวมันเองอยู่แล้ว ไม่ต้องไปคอยรวมทุกข์ไม่ต้องไปคอยสำรวมทุกข์ ให้ทุกข์มันอยู่นานๆทุกข์มันแล้วแล้วไปกันอยู่แล้วกันตลอดเวลา ไม่ต้องคอยรวมทุกข์ผนวกทุกข์เข้าด้วยกัน ไม่ต้องคอยผนวกกายผนวกจิตเข้าด้วยกัน สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์ก็ท่ามกลางทุกข์นี่แหละเออแต่มันจะเป็นทุกข์ชนิดแล้วแล้วไปกันตลอดเวลา ทุกทุกทุกขณะจิตทุกๆปัจจุบันขณะ มันจะไม่คอยสำรวมทุกข์เอาไว้ แล้วก็ไม่ใช่การคอยอยู่กับปัจจุบันด้วย มันไม่มีเงื่อนไขของกาลเวลา สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์เนี่ยท่ามกลางทุกข์นี่แหละ คำว่าทุกข์นี่คือสิ่งที่มันทนยาก มันสลายกันในตัวมันเองมันไม่มีความหมายในความเป็นอะไร เออก็ท่ามกลางนี่แหละแบบไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์ไป ไม่ต้องพยายามจะพ้นจากทุกข์ ไอ้ตัวพยายามจะพ้นจากทุกข์อ่ะมันคือตัวปฏิเสธความทุกข์ มันคือทุกข์ซ้อนทุกข์ ไม่เกี่ยวกับทุกข์หรือไม่ทุกข์สิ พร้อมกันไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าไปแบ่งแยกทุกข์ออกจากสิ่งที่ไม่ทุกข์ ตัวแบ่งแยกมันเป็นตัวทุกข์ซะเอง ตัวที่คอยปฏิเสธทุกข์เนี่ยมันเป็นตัวทุกข์ซะเองในตัวปฏิเสธนั้น จึงให้ท่ามกลางทุกสิ่งทุกอย่างไป เออแบบไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์ แบบไม่ต้องคอยยับคอยยอมรับคอยปฏิเสธอะไร ไม่ต้องไปคอยหลงติดหลงหลุดกับอะไร เมื่อถึงตรงนั้นแล้วมันก็ไม่เกี่ยวไปเองทุกข์หรือไม่ทุกข์พ้นหรือไม่พ้น ละได้หรือละไม่ได้มันจะเลิกไปเอง มันจะเลิกติดคติของผู้ทั้งหลายติดกันในทิฏฐิติดกันในค่านิยมทั้งหลายไปเอง มันเลิกหลงติดหลงหลุดไปเอง พ้นทุกข์จริงๆเนี่ยมันพ้นจากตัวคอยจะพ้นเอง ไม่ใช่อะไรไปคอยพ้นจากอะไร ไม่ใช่แบบศึกษาเอาปฏิบัติเอาอย่างนั้นมันไม่พ้น มันยังไม่พ้นจากตัวคอยศึกษา ไม่พ้นจากตัวคอยจะเอากันในสิ่งที่ศึกษา สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นเนี่ยมันไม่ใช่ ตัวคอยศึกษา อะไร เรียกว่ามันจบกิจมันหมดภาระ หมดภาระในตัวหลงปฏิบัติ กายปฏิบัติจิต จึงเรียกว่าจบกิจ แต่มันยังมีอยู่กายจิตเนี่ยก็อุปโลกสิไปจบช่วยสังสารวัฏไป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ย นำไปสรุปจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆใช้เนื้อหานิโรธนิพพานเนี่ยไปสรุปจบช่วยสังสารวัฏเรื่อยๆไม่ใช่สรุปเอาใส่ตัวเอง ไม่ต้องพยายามจะหลุดพ้นจากอะไรนะ ไปหลุดพ้นช่วยสังสารวัฏแทน มอบเนื้อหาตรัสรู้เนี่ยให้สังสารวัฏไปนั่นแหละ จะได้ไม่ต้องมานั่งคอยพ้นไม่พ้นจากอะไร